จะกล่าวถึงอนุชานิทาสนิท พระอาทิตย์ยอแสงแฝงพฤกษา น้ำค้างผมรมพัดกระพือมา สนอเสียงสกุณาสนั่นไพ ทะเลลึกเลื่อนลั่นสนั่นคลื่นภาวะตื่นหวาดหวั่นหรือไทยไว้ ไม่เห็นพี่ที่พุ่มพฤกษาภัยประหลาดใจปลูกพามทั้งสามนายพระเชษฐาข้าไป ข้างไหนเรา เมื่อกี้เป่าปีเล่นไม่เห็นหายที่ก่อเตียนเรียนราชล้วนหาดทรายจะแฝงกายที่ไหน ก็ไม่มี สามมานพนิ่งคิดผิดประหลาดภูวนาถนึกอ้างขนางนี้จะทอดทิ้งน้องไว้ก็ใช่ที เหตุจะมีสักสิ่งนึกกริ่งใจ แล้วพากันย่างย่องมองคาเมน ก็พอเห็นรอยเท้าที่ยาวใหญ่ มายังหยุดสุดสิ้นเพียงต้นไทร แล้วกลับไปหายลงในคงคาอลอยนี้มิใช่ รอยมนุษย์ ต่างวิมุตติมางจิตคิดกังขา หรือยักษ์สีผีเสื้อแก่งมารยา มารักพาพัวในเอาไปกิน ศรีสุวรรณเห็นจริงก็ใจหายละถวยกายลงกับท่าชราสิน พระเนตรนองนายนาดังวารินกันแสงสิ้นเสือกศพ สรบไป ทั้งสามพรามเข้าประคองพระน้องนาถเห็นอนาถนิ่งแน่เข้าแก้ไข ลองเรียกพางทางแสนสงสารใจ ก็ลำไลเรียกนอกษัตราศรีสุวรรณฟื้นองค์ดำรงนั่ง สุชนรังคลอเนตรถึงเชษฐา โอ้สงสารป่านชะนี้พระพียาไปรับตาตายเป็นไม่เห็นกันเป็นเพื่อนสุขทุกโศกวิโยกยากตั้งแต่จากกรุงไกลไอสวรรค์ ละหกระเหินเดินป่าพนาวันกินเผือกมันต่างข้าวทุกเช้าเย็นอยู่ด้วยกันรัดรัดมาพัดภาคแต่แสนยากแล้วมินำมาซ้ำเข็น นึกนึกแล้วก็น่าน้ำตากระเด็นจะอยู่เป็นคนไปทำไมมีสะอื้นอ้อนค้อนสวงเข้าหักหักวรพักผุดพองก็มองสี กันแสงทรงโศกสันพันทวี อยู่กับที่หาดทรายชายคงคา ทั้งสามพราหมณ์เข้าประคองแล้วร้องไห้ น้ำตาไหลพรั่งพรายทั้งซ้ายขวา ต่างนบนอปอบนอกษัตริย์ตา อย่าโศกาตอมนักจงหักใจ อันกำเนิดเกิดมาในล่าโลก สุขกับโศกมิได้สิ้นอย่าสงสัย ซึ่งเกิดเหตุเชษฐาเธอหายไป ก็ยังไม่รู้เห็นว่าเป็นตาย ควรจะคิดติดตามแสวงหา เล่นนาวาไปในวนชนระสาย แม้นพระพี่มิมวยชีวาวาย ก็ดีหลายจะได้พบประสบกัน ข้าทั้งสามก็จะตามเสด็จด้วย ผิดชอบช่วยไปกว่าจะอาสัน จงดับทรงโศกา อย่าจาบัน จะเนิ่นวันเสียเปล่าไม่เข้ายา พอฟังสามพราหมณ์ปลอบก็ชอบจิต แสนสนิทยิ่งกว่าญาติวงศา ค่อยมีแรงแข็งขืนกลืนน้ำตา จึงบัญชาชมพราหมณ์ทั้งสามคน ถึงมาดแม้นเป็นเพื่อนก็เหมือนพี่ ด้วยน้องนี้ก็ยังเยาว์เชาชะงน พี่ช่วยคิดติดตามเมื่อยามจน พระคุณล้นล้ำรบพบไต แต่ทะเลลึกกว้างถึงอย่างนี้ ไม่รู้ที่จะตามติดไปทิศไหน จะผ่อนปลนบนบานประการใด จึงจะได้แจ้งจิตในกิจจา เจ้าสามนคนฉลาดเฉลยตอบ พ่อคิดชอบอย่างนี้ดีหนักหนา พี่ได้ครูรู้เรียนตำรามา จะจับยามสามตาให้แน่นอน แล้วนับนิ้วนิ่งนั่งตั้งสติ ตามลัทธิเรียนรู้ที่ครูสอน ทั้งลมจันทกาลาพยากรณ์ เห็นแน่นอนแม่นยำแล้วทำนาย อย่าครวญคำรำพึงถึงพระพี่ มีสติพาไปดังใจหมาย เข้าอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่สบาย พอเคาะคลายเห็นจะพบประสบกัน อยู่ข้างทิศอาคเนทะเลลึก พระอย่านึกแนงว่าจะอาสัน จงรีบเร่งออกเรือเพื่อจะทัน แล้วพากันลงมาเพตากล ถอนสมอช่อใบขึ้นใส่เสา จัดให้เจ้าโมราเป็นต้นหน นอกษัตริย์สองพราหมณ์เป็นสามคนขึ้นนั่งบนบารีด้วยปรีดา พอสิ้นแสงสุริยันจันทร์กระจ่างส่องสว่างกลางทะเลพระเวหา ต้องพระพายชายพัดกาพือมาสำเภายาฝ่าคืนมากลางชน พระเล็งแลตามกระแสชราสิน สิขรินเกาะแก่งทุกแห่งหน ละลิบลิวทิวเมฆเป็นหมอกกมล เห็นแต่ชนกับมัจฉาดาราพาย เวลาค่ำน้ำเค็มก็พลางพลาง แวมสว่างวาววับละยับชายเสมอเม็ดเพชรรัตน์โมรารายแจ่มกระจายพลายพลางกลางชรา พระเอนองค์ลงบนแท่นท้ายบารีแสนทวีภูลทเวศถึงเชษฐา จนเดือนดับลับลงในคงคาสุริยาพุ่งพ้นชนระทาน สำเภาน้อยลอยลำคันไหลล่อง ขึ้นฟูฟองละลอกกระชอกชานพระชมหมู่มัจฉากุมภาพานขึ้นผุดพลานตามหลังมาพลังพลูชนะชรามตามคืนอยู่คราคลำทั้งช้างน้ำโลมาและลาหู มังกรเกี่ยวเลี้ยวล่องท่องสินทูเป็นคู่คู่เคียงมาในวารีคิดคะนึงถึงองค์พระเชษฐา ถ้าแม้นมาด้วยน้องเป็นสองสี จะชวนชมฝูงสัตว์ในนาที โอยามนี้น้องมาดูแต่ผู้เดียวจะเหลียวซ้ายแลขวาก็ฟ้าเว ท้องทะเลลึกล้ำด้วยน้ำเขียวคลื่นระลอกกลอกกลิ้งเป็นเกลียวเกลียวทางก็เปลี่ยวใจก็เปล่าเศร้าหรือไทยยิ่งโศกแสนอาดูลพูนทเวศ ชนละเนตรหล่อหลังละลุมไหล เจ้าพรามน้อยคอยปอบปรมใจเข้าชวนให้ชมลำเมาะทุกเกาะเกียนแลฝลับซับซ้อนสิงคอนเขา เป็นเหล่าเหล่าลายหลากตั้งฉากเขียนเป็นเชิงชั้นลุกขชาติสะอาดเตียนพิษเพี้ยนสีเคลือบเมื่อเลือบแล พระชม้อยค่อยเพลินเจริญจิต นั่งพินิจเขาไม้ในกระแส เห็นเหงือกงามพามชี้ว่านี่แน่ พ่อจงแลดูนางกลางชลา มีเผ้าผมนมเนื้อเนตรขนง ทั้งรูปทรงน่ารักเป็นหนักหนา เสียแต่เพียงพื้นล่างเป็นหางปลา จะพูดจานั้นไม่เป็นเหมือนเช่นเรา พระแย้มยิ้มพริมพรายพี่ปายทัก ใจพี่รักจะใครได้หรือไม่เรา เจ้าพราหมณ์แกล้งตอบความเป็นสำเนา แม้นได้เปล่าจะคำนับรับประทาน พางสำรวนชวนชื่นด้วยเชิงฉลาด ปนอนาถปรีเปรมเกษมสาร กำหนดนับวันมาก็ช้านาน ไม่ผ่านพบเชษฐาเหมือนอารมณ์ เป็นบุพเพสันนิวาสภาสนา กษัตราจะได้คู่ที่สู่สม สำเภาน้อยลอยแล่นมาตามลม ลุอุดมลมมาจาก นครา ที่ตรงหน้าธานีนั้นมีเกาะ เรือนจำเพาะเข้าออกตามซอกผา เห็นหอคอยลอยลิ่ว เห็นหอคอยลอยลิ่วตรงทิวตา ก็รู้ว่าปากน้ำเป็นสำคัญ พระปรึกษาว่ากับพราหมณ์ทั้งสามพี่ นครนี้น้องเห็นจะคับขัน จึงระวังตั้งกองอยู่ป้องกัน จะเป็นจันตประเทศหรือเท้าไทย ได้ฟังถามพราหมณ์ทูลสนองตอบ อันเขตขอบเห็นเป็นที่บุรีใหญ่ เราแวะเข้าดูเล่นก็เป็นไร เพื่อจะได้ข่าวที่พระพี่ยา แต่เทือเราเผาเสียจึงจะได้ อย่าให้ใครเห็นอย่างว่าฟางหญ้า พอแต่งองค์มาตามพราหมณ์พึกทา จะได้พากันเที่ยวดูพระบุรี เห็นพร้อมกันหันลำสำเภาร่อง เข้าตามช่องว่างเชิงคีรีสี ชาวด่านเห็นนาวาเข้าธานี ก็ขึ้นตีกองดังให้ลังรอ เจ้าพราหมณ์ปลดรถใบ ทั้งท้ายนา เข้าถึงท่าเรือจอดทอดสมอ แต่งพระองค์เป็นพราหมณ์งามละออ เอาเพลิงจอจุดเผาสำเภายนต์ เพลิงสว่างกลางวันเป็นควันกลุ่ม ชาวด่านลุมกันมาดับอยู่สับสน ก็ขึ้นฝั่งวารีทั้งสี่คนสำเภายนต์โทมลงในคงคา ฝ่ายนายหมวดตรวจตรารักษาด่านแสนสงสารพราหมณ์น้อยเป็นหนักหนา จึงร้องเรียกมานั่งยังศาลาแล้วพูดจาปาใสเป็นไมตรีเจ้าเชื้อพราหมณ์พรหมเมธประเทศไหน จึงใช้ใบนาวามาถึงนี่พอเรือจอดหมอดมวยด้วยอัคคีสินค้ามีในสำเภาสักเท่าไร หน้าพระลาดรากจิตคิดชะงนแต่สี่คนก็ช่างมาเพตาดา แต่สี่คนก็ช่างมาเพตาได้ขอถามเจ้าเผ่าพราหมณ์นี่นามใดดูรูปร่างช่างกะไรล้วนงามงาม เจ้าสามนคนฉลาดเฉลยถ้อยให้เรียบร้อยตอบคำที่ลำถามอันพวกเราเผ่าพรานสังวานนามอยู่บ้านคามวาสีรุ่นพี่น้องเราชื่อว่าสามนเป็นคนใหญ่ ถัดนั้นไปเจ้าวิเชียรเป็นที่สองคนนั้นชื่อโมลานุชารองที่สุดท้องคนนี้ศรีสุวรรณเรียนเป็นแพทย์วิทยารักษาโรคจะดับโศกสังเวชทุกเขตคัน ประสงค์สิ่งสัพพยาจึงพากันมาเลือกสรรสืบเสาะตามเกาะเกียน ได้สำเร็จเสร็จสับจะกลับบ้านพอลมผ่านพาพัดชวัดเฉวียนทั้งต้นหนคนท้ายก็ตายเตียนสำเภาเจียนอับปางลงกลางชน จะไปทางทิศไหนก็ไม่รู้เที่ยวแล่นอยู่กลางทะเลละเฮละหน มาถึงบ้านท่านนี้เห็นมีคน ต้องไฟไหม้ตายลนเหลือแต่กาย เคาะข้าเจ้าคราวนี้ใครจะเห็นเผอิญเป็นคิดไปแล้วใจหายอันเมืองนี้นามใดชะไหนนายจงขยายเรื่องเล่าให้เข้าใจ นายด่านนั่งฟังคำที่ล่ำว่าเสน่หาลุ่มลงไม่สงสัย จึงบอกความตามจริงทุกสิ่งไป นี่กรุงไกลกรมจักรนักคารา อันพระองค์ผู้ดำรงอนาราช นามพระบาทเท้าทศวงศา มีโฉมยงองค์ราชธิดา ชื่อนางแก้วเกษราวิราวัณ ด้วยเนื้อนางอย่างกินสู่คนรื่น เป็นที่ชื่นชมโฉมบรมขวัญ เมื่อเดือนสี่ปีก่อนนั้นโสกัน เดี๋ยวนี้นั้นชันษาสิบห้าปี ประรูปโฉมก็ประโรมลานสวาทดูผุดผาดพึ่งรุ่นเจริญสี กุงกษัตริย์ขติยาทุกธานี มาขอสู่ภูมิมิให้ใคร เมื่อปีกายฝ่ายเท้าอุเทนราช เป็นเชื้อชาติชาวชวาภาษาไส อานุภาพบาปทั่วทุกกรุงไกล เป็นเมืองใหญ่กว่ากษัตริย์ขาติวงศ์ ให้ทูตามาสนองละอองบาท จะขอราชธิดาโดยประสงค์ แม้นไม่ให้จะประจนรณรงค์กับผู้พงจักรพรรดิขาติยา ข้างเจ้านายฝ่ายเรามิได้ให้ ว่าเท้าไทยเป็นนอกพระศาสนา และกิ่งเกงไพรีจะบีทา จึงเกณฑ์มาตั้งกองอยู่ป้องกัน ในปีหน้าท่าย่างเข้าเดือนยี่ เห็นจะมีการทัพถึงคับคัน แสนสงสารเจ้าพราหมณ์นิครามคัน จะผายผันไปบ้านประการใด จงประทับยับยั้งอยู่ที่นี่ ถ้าแม้นมีเพตามาแต่ไหน ข้าจะช่วยออกปากฝากเขาไป คงมิให้อดอยากลำบากกาย เจ้าพราหมณ์ตอบขอบคำเป็นที่ยิ่ง ไม่มีสิ่งใดให้เหมือนใจไม้ แม้นเอ็นดูก็จะอยู่สำนักนาย ตัวไม่ตายก็ไม่ลืมพระคุณเลย แต่มาถึงกรุงไกลจะใครเห็น พาไปเล่นสักเวลาเถิดนาเอ๋ย สนุกสนานปานใด ฉันไม่เคย พอชมเชยเสียสักหน่อยจึงคอยรา ส่วนในด่านได้ฟังนั่งหัวเราะ จังพูดเพราะน่ารักเป็นหนักหนา จะพาไปให้เห็นพระพารา แล้วหยิบยามใส่บาละลาละลัง ออกนำหน้าพาพราหมณ์ไปตามถนน ถึงตำบลกรุงไกลดังใจวัง เที่ยวเลียบรอบขอบเขตนิเวศวัง แล้วสอนสั่งห้ามปามเจ้าพราหมณ์พัน เห็นผู้หญิงริงเรือที่เนื้อเรือง อย่ายักเจืองแก้วพาณหลานควัน ล้วนนางในไม่ชั่วตัวสำคัญ จะเสียสันเสียเปล่าไม่เข้าการ พราหมณ์หัวเราะรับคำที่ล่ำสั่ง พลางชมวังนิเวศประเทศสถาน งามปราสาทผาดเยี่ยมพโยมาน ชัดชาวานแก้วกล้าวว่าวาวตา มีบ้านช่องสองแถวแนวถนน ทั้งผู้คนคึกคักกันหนักหนา มีโรงรถคชไกลไอยาลา ขนามหน้าจักรพรรดิที่หาดพล ที่ท้ายวังตั้งรวนแต่ตึกการ บ้างนั่งร้านสองแถวแนวถนน ในด่านพาพาตลอดต้องรีคน ประชาชนซื้อหาพูดจากัน พวกสาวแก่แลเห็นเจ้าพราหมณ์น้อย ดูแช่มช้อยน่าชม ทั้งคมสัน งามจริตกริยาสารพัน ต่างชิงกันร้องเรียกออกเรียกไป เจ้าพราหมณ์ขามานั่งที่นี่ก่อน แดดยังร้อนจะรีบไปข้างใน พระแย้มยิ้มพิมพลายละอายใจ นางแม่ค้าอาลัยประโลมลาน ส่วนในกองปากน้ำที่นำหน้า ฟังแม่ค้าลองทัก เห็นรักร้าน มีหมากผู้บุหรี่อยู่ที่ร้าน ตานายด่านแวะขอห่อเอาไป แล้วเหลียวหน้ามาถามเจ้าพราหมณ์น้อย แล้วเหลียวหน้ามาถามเจ้าพราหมณ์น้อย กินกล้วยอ้อยบ้างหรือ พ่อจะขอให้ พระขวยเขินเมินเลยทำเฉยไป เจ้าพราหมณ์ใหญ่เคลียคลอจอระรี จะกล่าวถึงสาวชัยในนิเวศ เป็นวิเศษพระธิดามารสี ชื่อกระจงพงไพรตะกูมพี ยังไม่มีลูกผัวตัวคนเดียว ออกตลาดนาดกลาย เที่ยวจ่ายของ ทำยิ้มย่องยักเยื้องชำเรืองเที่ยว เห็นคนดูเจ้าพราหมณ์ตามกันเกลียว ทำรถเลี้ยวเล็งแลอยู่แต่ไกล เห็นโฉมงามพราหมณ์น้อยกลอยสวาท ใจจะขาดลงด้วยคิดพิสมัย ทิ้งกะบุงตะกาไม่อาลัย ได้ดอกไม้วิ่งตามเจ้าพราหมณ์มา สู้แทรกเสียดเบียดคนเข้าจนชิด ดัดจริตนั่งไหว้ให้บุปผา พระขวยเขินเมินพักไม่พูดจา คนเขาฮาโห่รั่นสนั่นไป อีกะจงหลงลืมละอายเนียม ทำและเลียมล้อเลียงเข้าเคียงไหล เห็นพราหมณ์ไม่เกี่ยวพานรำคาญใจ ใครเฮฮาด่าให้ด้วยโกรธา